ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 มิถุนายนเราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับ ก็ฝากมาเด่นล่าง 3 ตัว 901 901 อดีตที่แล้วก็ฝากมา 678 อดีตที่แล้วก็หลุดแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 901 ต่อมาครับ 2 ตัวบนชุดเต็มชาวโรด ฝากมาแนวทาง 64 74 84 94 65 75 85 95 67 77 87 97 68 78 88 98 ต่อมาครับเจ้านี้ เป็นแนวทาง นอล่าง นอล่างหน่วยล่าง 1 2 3 4 1 2 3 4 ก็ฝากมา4ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับโก มักรวมคู่ล่าง 80 85 80 85ฝากมา2คู่ ต่อมาครับ ใบนี้ครับ ขุนช้างฝากมา แนวทางล่าง4ตัวเด่น1 2 6 7และก็จับคู่ได้2 6 2 7 9 7 7 6ต่อมาครับ Bassinter เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางหน่วยบน2 4 2 4ก็ฝากมาเป็นแนวทาง ชน3สุดชน2 4เจ้านี้ครับ คู่โต๊ดบน ใบนี้สองเจ้านี้รวมตัวคู่โต๊ดบน05 35 45 06 36 46 07 37 47ต่อมาใบนี้เลยแนวทาง10บน5ตัว ฝากมา5 6 9 0 2 5 6 9 0 2ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว90346แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา5 6 9 0 2ต่อมาครับ แนวทางหน่วยบน ฝากมา1 3 5 6 7 1 3 5 6 7ฝากมา5ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ ใบนี้ครับเจ้าของข้อมูลก็ฝากมาว่า ยกเลิกนะยกเลิกนะ เจ้าของแนวทางก็ฝาก ใบที่ ถูกต้องมาแล้วเนาะ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาว่าใบนี้ก็ ขอยกเลิกไป ก็เอาใบใหม่นี้นะท่านใบใหม่นะ ฝากมา1 3 1ทุกที1 3 2 3 4 3 7 3 9 3 1 4 2 4 4 4 7 4 9 4 1 6 2 6 4 6 7 6 9 6 1 7 2 7 4 7 7 7 9 7 1 9 2 9 4 9 7 9 9 9ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ ฝากมา ชุด3ตัว ก็ 6 1 2 6 1 3 6 2 2 6 2 3 9 1 2 9 1 3 9 2 2 9 2 3 8 1 2 8 1 3 8 2 2 8 2 3ต่อมาครับชวโรจน์ ฝากมาแนวทางดาบ10หน่วยบน ตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา1ฝากมา1ก็ ฝากมาดับ1ตัวก็เด่น9ตัว ต่อมาครับใบนี้ แนวทาง10แนวทาง10นะ10บน7 8 9 0 1 7 8 9 0 1 5ตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมา0 1 2 3 4ก็ผ่าน0ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางของ แก้ หรือว่าคีย์ ฝากมา แนวทาง10บน2ตัว8 2 8 2ฝากมา2ตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้ว04ก็ผ่าน0ต่อมาเลย เจ้านี้ครับ Chalada Chalada ฝากมา159แล้วก็จับคู่ได้51 91 59 51 91 59 3คู่ ต่อมาครับ ใบนี้ครับ หนุ่มอุบลรวมชุด2ตัว จากหลายแนวทาง 1 1 1 2 1 3 1 5 1 6 1 7 1 9 9 1 9 2 9 3 9 5 9 6 9 7 9 9 ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยต่อมาครับใบนี้ เป็นแนวทางคู่โต๊ดบน ฝากมา 6 2 6 5 9 2 9 5 6 2 6 5 9 2 9 5 ฝากมา4ชุด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน มาโดยตลอดด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม